สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะอ่าสวัสดีทักทายด้วยค่ะเด้อสวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีอ่าเพื่อนๆอ่า อ่าเพื่อนๆทุกท่านเนาะค่ะเนาะอ่าสวัสดีอ่าทักทายค่ะมื้อนี้ยายเพชร <laughs> มื้อนี้ยายเพชรไปอ่าไปไลฟ์สดอ่าทางอ่าเพจยายเพชรพาแซ่บ ไปแบบบ่อาบน้ำ <laughs> หนาวหลายค่ะเพื่อนๆค่ะทั้งหนาวหลายทั้งบ่มีน้ำอาบเนาะก็เลยบ่ได้อาบน้ำบ่เป็นหยังเนาะเพื่อนๆเนาะอ่าถึงบ่ได้อาบน้ำแต่ว่าก็บ่เหม็นปานใดดอกค่ะเพราะว่าเหงื่อไคลบ่ออกเนาะอ่า <laughs> อ่ามื้อนี้ยายเพชรก็มาไลฟ์สดอ่าทางเพจยายเพชรพาแซ่บกำลังแล้วเออไลฟ์สดอ่าเฮ็ดเพจนำค่ะเพื่อนๆค่ะเฮ็ดเพจนำอ่าเพจนั่นก็บ่ทันได้ไปฮอดไสดอกค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะอ่า อ่าเพจก็ค่อยย่างค่อยคืบค่อยคลานไปอ่าเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะค่ะเนาะอ่ามันมันก็บ่บ่อ่าถึงอาจจะนานประสบความสำเร็จแหน่แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะคนเราบ่จำเป็นต้องเฮ็ดเฟซอย่างเดียวบ่จำเป็นต้องเฮ็ดเพจอย่างเดียวเราต้องเฮ็ดไปหลายๆอย่างเนาะเพื่อนๆเนาะอ่าถึงจะอ่าประสบความสำเร็จบ่ประสบความสำเร็จก็บ่เป็นหยังแต่ว่ายายเพชรไลฟ์สดทุกสองทุ่มสิบนาทีเนาะมื้อนี้บ่ได้อาบน้ำก็มาไลฟ์คือเก่าน้ำบ่อาบมานั่งเว้ากับพี่น้องทั่วโลกคือเก่า <laughs> ไลฟ์สดทางเพจเนาะเพื่อนๆเนาะอ่าเพจยายเพชรพาแซ่บอ่าเพื่อนๆว่างๆเขาไปเยี่ยมชมนี่เด้อเพื่อนๆเด้ออ่าไปเยี่ยมชมอ่าไปเยี่ยมชมเบิ่งเพจยายเพชรแหน่อ่าบ้านบ้านหลังใหม่ อ่าของยายเพชรเนาะคนเราบ่จำเป็นต้องมีบ้านหลังเดียวเนาะต้องมีหลายๆหลังอ่าเพื่อว่าอ่าเพจนั้นเปิดสร้างรายได้ได้ อ่าเทื่อเพิ่นผ่านเนาะผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นอ่าเทื่อมีรายได้ตื่มกันเนาะอ่าลางเทื่อทางอ่า Facebook อ่าเพชรมณีทหารได้เหรียญหนึ่งทางเพจได้อ่าครึ่งเหรียญอย่างน้อยก็ได้เหรียญครึ่งแต่ละมื้อเนาะเพื่อนๆเนาะอ่าอย่างน้อยก็ได้เหรียญครึ่งแต่ละมื้อเออ อ่ายายเพชรก็เลยบ่ถิ้มเพจเนาะเฮ็ดไปเทื่อเพิ่นผ่านอ่าบ่ผ่านก็บ่เป็นหยังค่ะเพื่อนๆค่ะเฮ็ดม่วนๆเนาะเพื่อนๆเนาะเฮ็ดม่วนๆเฮ็ดอ่าหลายช่องทางยายเพชรก็บ่ได้เฮ็ดทางอ่าอ่าบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดทาง Facebook บ่ได้เฮ็ดทางเพจเฮ็ดฮอด YouTube เนาะ YouTube ก็เฮ็ดเด้อเพื่อนๆเออ YouTube ก็เป็นช่องอ่าผู้จัดการณัฐพลพาม่วนก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมนำเลยเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อเข้าไปเยี่ยมชมทาง YouTube นำแน่ อ่า ขอบคุณอ่าเพื่อนๆที่มาส่งกำลังใจเนาะการเฮ็ดเพจเฮ็ดช่องก็บ่ยากดอกเนาะเพื่อนๆเนาะเฮ็ดม่วนๆเฮ็ดม่วนกุ๊บไปแต่ละมื้อเนาะ <laughs> มีผลประกอบการหมานบ่หมานก็อยู่กับอ่าคนติดตามเราอยู่กับยอดวิวเราแหละเนาะหมานบ่หมานก็อยู่กับเราเออบ่ต้องไปซีเรียสเนาะบ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปน้อยมกน้อยใจบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับช่องใหญ่ๆเพิ่น อ่าช่องใหญ่ๆเพิ่นมีคนติดตามหลายเพิ่นได้ยอดวิวหลายเพิ่นก็ต้องได้เหรียญหลายเป็นเรื่องธรรมดาเนาะคือเรานี่คนติดตามเราน้อยเออได้เหรียญน้อยก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา เพจยายเพชรมีคนติดตามแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คน มีคนเขาเยี่ยมชมคลิปเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพื่อนๆเนาะบ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปจริงจังเนาะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้มันม่วนๆม่วนกุ๊บทีบค่ะเพื่อนๆค่ะชุมชนเลี้ยวเฮาม่วนกุ๊บทีบ อ่ามื้อนี้ยายเพชรก็มาฝากเนื้อฝากตัวเนาะอ่าฝากเพจเออฝากเพจยายเพชรนำแน่ยายเพชรพาแซ่บยายเพชรจะไลฟ์สดทุกสองทุ่มสิบนาทีหวังว่าเพื่อนๆคือจะมาส่งอ่ากำลังใจเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ยายเพชรก็ขอลาไปก่อนเด้อไปนอนก็เด้อหนาวเลยเด้เอออ่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ยายเพชรก็ขอคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ